เป็นมากกว่าฝัน สปีชสุดซึ้งของชายชาติโยดมคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี เมื่อค่ำคืนวันที่ สิบสอง มิถุนายน ที่ผ่านมาที่งานประกาศรางวัลใน Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ ใน Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ ณ พารากอนฮอลล์นักแสดงมากฝีมืออย่างชายชาติโยดมได้ขึ้นรับรางวัลใหญ่อย่างนักแสดงชายแห่งปี ซึ่งเจ้าตัวได้ขึ้นไปรับรางวัลและกล่าวสปีชสุดประทับใจว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ทำงานมาก็คือทำด้วยความรักและความศรัทธาในอาชีพนักแสดง เพราะฉะนั้นมันคือความภูมิใจที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าปีที่ผ่านมามีงานหลายชิ้นจริงๆ ต้องสารภาพว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและท้าทายกับชายมากจริงๆ เพราะลูกกำลังเล็กแล้วอยากจะมีโอกาสได้เห็นเขาโต ทุกครั้งที่ออกไปก็จะคิดว่าเรากำลังทำให้ลูกอยู่ มันคือสิ่งที่รวมเอาทั้งความรักและความศรัทธาที่มีและเวลาที่ไม่ได้อยู่กับลูกอยากให้ลูกภูมิใจกับสิ่งที่พ่อทำอยากบอกลูกว่าพ่อรักลูกที่สุดเลย